สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผม ช่างนุพารวย ผีมาบอกเลขสูตร3โต สำหรับมื้อนี้นะครับผมอยู่กับคุณตาเสมอนะครับ เพิ่นบอกว่านะครับคุณตาได้บอกว่า ได้ฝันนะครับไปพ้อผีผู้หญิง มาบอกว่าสิให้เลขสูตร คุณตา3โตนะครับผม สำหรับนะครับมื้อนี้ได้มีโอกาสนะครับผมได้เข้าไปหาคุณตาเสมอนะครับคุณตาก็เลยเล่าเรื่องราวความฝันและกะตัวเลขแนวทาง นะครับสิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับผมหรือว่าในงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับผมสำหรับนะครับ ฝันของคุณตานะครับผมสำหรับรอบนี้ นะครับคุณตานะครับฝันนะครับ ฝันว่านะครับคุณตานั่นนะครับไปกรีดยางนะครับผมไปกรีดยาง กรีดยางแล้วแล้วละนะครับพอกรีดยางแล้วนะครับคุณตาก็เลยนะครับมาพักนะครับพักอยู่เถียง เพื่อว่าสิไปหยอดน้ำกรดนะครับว่าสิไปหยอดน้ำกรด กะให้ทาให้ยางนั่นมันไหลซะก่อนนะครับบาดนี้คุณตาก็เลยนั่งนะครับนั่ง ก็นั่งนะครับนั่งเล่นนะครับผมอยู่เถียงนะครับ บาดนี้ปรากฏว่านะครับเป็นผู้หญิงนะครับผมใส่ผ้าสิ้น ใส่ผ้าสิ้นใส่เสื้อ ยืดธรรมดานี่ละปกตินะครับเนาะเสื้อยืดธรรมดาปกติแต่ เป็นคนผมยาวมัดผมไว้ข้างหลังนะครับมัดผมนะครับแต่เป็นคนผมยาว อยู่ซื่อนะครับคุณตาเห็นคุณตาแล้วก็ย่างมาหานะครับผม พอย่างมาหาแล้วก็เลยบอกว่านะครับ อยากถือเลขอยู่บ่ สิบอกเลขสูตรให้สิพาคำนวณ ว่าแนวนี้นะครับผู้หญิงผู้นั้น คุณตาก็เลยว่า ใจมันเป็นจังไดล่ะสูตรคำนวณ เพิ่นก็เลยบอกว่าผู้หญิงผู้นั้นก็เลยบอกว่า สูตรของเจ้าของนี่ เข้าทุกงวด บ่มีพลาดถ้าได้คำนวณ พอหลังจากหันนะครับหลังจากหัน คุณตาก็เลยนะครับย่างขึ้นไปนะครับเทิงเถียงนั่น ก็มีสมุดเล่มนึงกับปากกานะครับ เอามานะครับเอามาให้นะครับมาให้เขียน พอว่างให้ผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นเขียนเพิ่นก็เลยนะครับเพิ่นสิพาคำนวณนะครับนี่สูตรเฮ็ดจังซี่เพิ่นว่า ก็เลยเขียนนะครับเขียนเพิ่นเขียนนั่นเลข0นะครับเลข0แล้วก็1 2 3นะครับแล้วก็4 5 6แล้วก็7 8 9เพิ่นว่าเขียนเป็น3แถวนะครับเขียนเป็น3แถว พอ3แถวแล้วเพิ่นก็ขีดนะครับขีดเป็นสี่เหลี่ยมว่าซั่นนะครับขีดเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแล้วบัดนี้เพิ่นก็เอามือนั่นเพิ่นจิ้มจิ้มคือกับเพิ่นคำนวณนั่นนะครับคำนวณบวกลบคูณหารของเพิ่นนั่นล่ะจิ้มตัวนั้นนะจิ้มตัวพี่ตัวนั้นตัวนี้นะครับเพิ่นก็เขียนนะครับเขียนลงบัดนี้ เขียนลงนะครับตัวแรกนะครับสุดแรกนั่นนะครับเพิ่นเขียนนั่น เพิ่นเขียนมาให้นั่นนะครับที่ว่า คุณตานั่นนะครับ เพิ่นว่าเขียนมาให้นั่น คำนวณแล้วนั่น สามตัวนั่นมีอยู่สามหางนะครับ สามหาง เพิ่นคำนวณแล้วปั๊บ เพิ่นก็มาเขียนลงนะครับ เป็นรอบแรก เพิ่นก็จิ้ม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  เพิ่นก็ว่ามาเขียนเป็นรอบสอง เพิ่นจิ้มจิ้มจิ้มตัวเลขนั่น 0 ถึง 9 นั่นล่ะ จิ้มหน้าจิ้มหลัง จิ้มบนจิ้มล่าง เพิ่นว่าคำนวณแล้วเพิ่นก็มาเขียนเป็นอันที่สามนะครับ เป็นตัวที่สาม หางที่สามนะครับ พอนะครับ คำนวณได้แล้ว เพิ่นก็ไล่นิ้ว เพิ่นก็ไล่นิ้วเด้นะครับ เพิ่นก็ไล่นิ้วคือจั่งเพิ่นคำนวณน่ะ เลข เพิ่นว่า คือจั่งเพิ่นคำนวณเลข คำนวณบวกลบคูณหาร หรือว่าตัวใดมันลงล็อกกันตัวใด บาดนี้นะครับ เพิ่นก็เลยบอกนี่ละ ซื้อเอาโลด ถ้าอยากถืกเลข คำนวณให้แล้ว เพิ่นก็บอก เพิ่นก็อ่านให้บอก เพิ่นว่า จุด เพิ่นก็อ่านให้เบิ่งชุดแรกนั่น 597 นะครับ เพิ่นก็บอกว่านี่ 597 รอบที่สองเพิ่นก็คำนวณ 592 และรอบที่สาม 582 พอเขียน 582 แล้วบาดนี้ เพิ่นก็เขียนให้เลข 5 โตบักใหญ่เลยนะครับ เลข 5 เพิ่นก็วงกลมไว้ เลข 5 เพิ่นว่ารอบนี้มี 5 นะครับ พอส่ำนั้นละ เพิ่นก็ว่านี่ละสูตรคำนวณ เพิ่นว่าสอนแล้วจำเอาเด้อ พอว่าส่ำนั้นละ สอนแล้วจำเอาเด้อ เพิ่นก็เลยวางปากกา เพิ่นก็เลยย่างไปนะครับ ย่างเข้าในหมู่บ้านนั่นไป ทางผ่านหมู่บ้านนะครับ แต่เพิ่นมาน่ะ เพิ่นมาทางหลัง ทางหลังคือหลังป่ายาง แต่บัดเวลากลับ เพิ่นกลับคือยังย่างทางย่างเข้าบ้านนี่ล่ะ หมู่บ้านคนนี่ล่ะนะครับ นี่นะครับก็เป็นนะครับความฝันนะครับของคุณตาเสมอ ที่ว่าคุณตาบอกผีมาบอกเลขสูตรนะครับผม บาดนี้คุณตา เพราะคุณตานะครับได้เห็นช่างนุก็เลยได้เว้าสู่ฟังนะครับเนาะ ว่านะครับ ผีนั่น ผู้หญิงนั่นมาบอกสูตรคำนวณนะครับ บอกสูตรคำนวณ พอบอกแล้วก็เขียนให้คุณตานี่จำได้แม่นยำนะครับ สามตัวนี่อยู่สามหาง แล้วก็พอแล้วนั่น เพิ่นเขียนเลข 5 ให้นะครับ เขียนเลข 5 ให้ เพิ่นว่ารอบนี้เนี่ยมี 5 แล้วก็มาสังเกตนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขนะครับ คือเลข 5 นี่ แต่ว่าคุณตาตีเพิ่นว่าผู้หญิง ผู้หญิงนั่นเพิ่นว่าก็ปกตินั่นตีเป็น 5 อยู่แล้วนะครับเนาะ 5 ตีเป็น 5 อยู่แล้วนะครับ ถ้าว่าบาดนี้เพิ่นเขียนแล้ว 5 นั่น เพิ่นก็วงกลมไว้พร้อมเด้ วงกลมไว้คือตัวนี้ล่ะ เพิ่นว่า 5 แต่ถ้าว่าผีหรือว่าคนตายนั่น คุณตาก็มักว่าใส่ 0 นะครับเนาะ 50 ก็ว่าได้นะครับเนาะ สำหรับตัวตีหรือว่าตัวตีเพิ่มเติมหลังจากเพิ่นเขียนเลข 5 แล้วก็วงกลมให้ แต่สำหรับเลขสูตรคำนวณที่ว่าเพิ่นบอกว่าสอนแล้ว คุณตาก่อนสิเขียนให้ก็บอกว่า ถ้าอยากถืกเลขสิสอนสูตรคำนวณให้นะครับ ก็คือนะครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะ 597 นะครับผม 597 592 แล้วก็ 582 นะครับผม แต่สำหรับตัว 5 กับตัว 9 นี่ มันก็ตัวเดียวกันนะครับ เพียงแต่มาสำหรับเลขหลังก็คือเลข 7 หรือว่าเลข 2 แล้วก็สำหรับตัวสุดท้ายที่ว่าเพิ่นคำนวณให้ 582 อาจจะลดมาแต้มหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่นให้ไป 592 ตัวนี้เพิ่นก็ให้ 582 นะครับ สำหรับรอบนี้ถ้าว่าตัววิ่งนั่นนะครับ ก็คือเลข 5 นะครับผม เพราะว่าถ้าว่าฝันเห็นผู้หญิง คุณตาก็ตีเป็น 5 อยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับผมที่คุณตานะครับเพิ่นตีมาให้นะครับผม เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้ หรือว่าเอามาให้ช่างนุนะครับ ช่างนุก็ได้มาเล่าต่อนะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับผม อีกนะครับ ไม่กี่วันแล้วนะครับเนาะ เลขกะสิออกแล้วนะครับผม ถือว่าคุณตานะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ ที่ว่าคุณตานี่ก็ถือว่าฝันแม่นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ หลายงวดแล้วละนะครับเนาะ เพราะว่าบ้านคุณตานั้นอยู่ไกลนะครับ ช่างนุก็เลยบ่ค่อยได้ไปผ่านทางพุ้น ก็คือเลยบ่ค่อยได้ไปตามต่อ แต่สำหรับนะครับ ถ้าใครเคยนะครับ รับชมหรือว่ารับเบิ่งรับฟังนะครับ เรื่องราวความฝันของคุณตานะครับ คุณตานี่ก็ได้เข้านะครับ แต่ช่างนุบ่มีโอกาสได้ผ่านไปทางพุ้นนะครับ ทางบ้านของคุณตา ก็เลยบ่ได้ไปสอบถาม แต่สำหรับรอบนี้นะครับ ช่างนุได้ผ่านไป ก็เลยได้ถือว่ามีโอกาสได้แวะไปเล่นไปยามถามข่าวนะครับ แล้วก็ได้นะครับผมไปสอบถามตัวเลขแนวทางนะครับ คุณตาก็เลยว่าได้ฝันแล้วนะครับผม สำหรับความฝันก็คือนะครับ ผีผู้หญิงบอกเลขสูตรนะครับผม สำหรับในรอบนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ กับบรรยากาศดีๆนะครับเนาะ ฟังเสียงนกนะครับเนาะ เสียงนก โอ้ นกหลายคักมื้อนี้นะครับเนาะ อากาศแจ่มใสดีนะครับ เพราะว่านะครับ ฝนก็ถือว่าได้ลิ่นๆนะครับ มื้อวานก็ลิ่นๆ มื้อนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดี สังเกตมื้อใดบรรยากาศดีนะครับ ช่างนุมาอัดคลิปนะครับ ก็จะได้นะครับ ยินเสียงนกนะครับเนาะ มันซื่นนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อก็สิออกมานะครับ ปะปนแน่นะครับเนาะ ผีเสื้อก็เพราะว่าเป็นบรรยากาศดี สำหรับวันนี้นะครับเนาะ ช่างนุกับเรื่องราวความฝัน หรือว่าตัวเลขแนวทางของคุณตาเสมอ สิลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ